ตกปลากดเจอดีแล้วครับวันนี้ เห็นไฟไหมครับ ลูกไฟ ข้างหน้าเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนาครับ ติดห้วยครับ ตกปลากดครับวันนี้เราเจอสิ่งมหัศจรรย์ ใครดูครับ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไฟอะไรเนาะเห็นไหมแวบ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 มันไกลครับ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ
ผีโป่ง
ผีโป่งครับ ผีโป่ง ตอนแรกเราจะเข้าไปหมายตรงนั้นนะครับ พอเห็นลูกไฟครับ เราถอยมาอย่างเร็วเลยครับ <laughs> ดีนะครับที่อยู่บนรถ
กระพริบกระพริบนะครับ เนี่ย ดวงไฟกำลังลอยอยู่นะฮะ นะ โอ้ วันนี้ หลังวันพระ2 วันนี้ หลังวันพระ2 วันก่อน2 วันนี้โอ้คราวนี้ มีดีให้เห็นน่ะ เนี่ยไฟกระพริบนะครับผม ไม่มีบ้านคนนะครับ ตรงนี้เป็นทุ่งนะครับ วาย
ครับไฟครับ ใครดูอยู่ครับกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม ครับครับ ดูครับเฮ้ย
ฮะ
ยิ่งใหญ่ขึ้นเว้ย
เออ
ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยไฟอ่ะ
มานี่บอก
มันไกลไม่รู้
เปิดบัตรสงสัยเลย
มึงส่องเลยดิ
ส่องให้ดูว่าจะหายไหม
ส่องให้รู้
อยู่ตรงนี้เอง
เออ รถมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่
ไม่
โอ้ตกปลาก็ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ตกปลาไม่ใช่ตรงโน้น
ใช่เหรอ ของแท้จ้ะ
ฮะ
ของแท้
เอ้ยตอนแรกมันไล่มา ไล่ตามแนวเว ไม่มีบ้านคนไม่มีใครอยู่นะครับตรงนั้นครับ เป็นลำห้วย กับทุ่งนาครับ
โอ้โห
แตกให้ดูหน่อยเปรี้ย
เออเป็นนั่นแหละ ถ้าเข้าใกล้ก็แตกนะ เฮ้ยที่กูมองเห็นก่อนได้ขี่รถ หัว ไปดูเลยฮะถอย
เฮ้ยตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ไง
เออ
เอาขับไปเรื่อย
ไปนี่มานี่นี่นี่
ๆอยู่ตรงสระโบราณไง
หากินอะไรสักอย่าง
เห็นดิเห็นดิแป๊บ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  ใครดูอยู่กดไลค์กด
เออชัด ปีโป่งครับผม
กล้องผมซูมได้แค่นี้ครับ ให้เดี๋ยวให้เพื่อนส่องไฟให้ดูครับว่าไกลแค่ไหนขนาดไหน ไกลมากนะครับ ไกลมากครับอยู่ เราก็ไม่กล้าไปเหมือนกันนะครับ มาตรฐานเลยครับ
อยู่ในป่า
ในป่าเลยครับ เราจะ คงไม่มีตำรวจมาตั้งด่านแถวนี้ครับ
เฮ้ย
ไฟแดงๆครับ
ตั้งป่านี้ตั้งอยู่ในป่านี่นะ
<laughs>
คิดได้แล้วมึง
ไม่มีครับเงียบครับ ฝั่งนี้เป็น
ไฟ
ถนนเข้าหมู่บ้านนะครับ
ไฟอะ
นะครับแดงๆอยู่ครับ ขยับไปไกลเรื่อยๆครับ เข้าไปดูเลยไป เข้าไปดูปะ
ไอ้เหี้ย กูมีที่กลับรถมึง ไม่ถ้ามีคนอยู่มันก็ต้องเห็นแบบเห็นอะไรบ้างนะ
เออใช่
อันนี้
ไฟครับไฟครับ
เราจะอยู่ตรงใช่ด้วยเนี่ย
<laughs>
โย
เริ่มไกลไปเรื่อยๆแล้วครับไหนแดงๆไปไหนแล้วครับ
ชัดมากเลย
เอาฝั่งนี้ ไม่เห็นต้อง
ชัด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 เจ๋ว
แป๊บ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  แป๊บ ใครบอกว่าไฟเขียวไม่มีครับมีไฟแดงๆครับ
ไฟแดงในป่า
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในป่าสงสัย ไหนวะโอ้เห็นอยู่
เห็นไหม
รถกู้ชีพหรือเปล่า รถกู้ชีพต้องมีสีน้ำเงิน
<laughs> กูชีพเลยเข้าไปทางมันนั่นน่ะไอ้เหี้ย
รถตำรวจหรือเปล่า ด่านตรวจหรือเปล่า
ไปตรวจอยู่ไอ้ทุ่งนานี่นะ
<laughs> ไฟผม
เออ เอาสักกูขนลุกเลยวันนี้
ไกลครับ
อยู่ตรงนี้
ยืนยันครับว่าไม่มีบ้านคนครับ ไม่มีด่านตรวจครับ
คนจะเปิดไฟแจ้งเปล่าวะ
ไฟมอไซค์หรือเปล่า
แบบประมาณบ้านกู